ทีนี้ผมจะไม่ถามก็ไม่ได้ Entertainment Complex อยู่ในนโยบายเร่งด่วนเลยนะ
ค่ะ
อยู่ครับอยู่
แต่เข้าใจว่าจะอยู่ในมือคุณจุลพันธ์เป็นหลัก
ถูกต้องถูกต้องท่านจุลพันธ์จะรับผิดชอบเป็นหลัก
จะยังพูดอะไรไม่ได้ใช่ไหม
รอท่านจุลพันธ์ดีกว่า
รอคุณจุลพันธ์นะ
ครับ
Negative income tax
เป็นแนวคิดที่ดีกระทรวงการคลังรับไปศึกษาอยู่ครับ
รับไปศึกษา
ใช่
พอจะอธิบายง่ายๆให้คนฟังได้ไหม
ก็คือในปัจจุบันเนี่ยของคนไทยเนี่ยเรามีเศรษฐกิจนอกระบบสูงนั่นหมายถึงว่ามีคนที่จ่ายภาษีหรืออยู่ในระบบภาษีที่เราเห็นรายได้เนี่ยน้อยมากนะฮะอยู่ครึ่งหนึ่ง
เขาบอกบุคคลธรรมดาประมาณ4 ล้านกว่าคน
ใช่ใช่ใช่ เราก็และรวมถึง คำพูดนี้มันใหญ่กว่าคำในระบบนอกระบบนะมันคือเศรษฐกิจนอกระบบซึ่งเราจะพยายามให้รัฐสามารถเห็นรายได้ของคนแล้วก็เอาทุกคนเข้ามาอยู่ในระบบใครที่มีรายได้น้อยเราใส่เงินเข้าไปคนที่มีรายได้มากก็จ่ายภาษีนะครับก็เป็นระบบในลักษณะแบบนั้นมันไม่ใช่แค่ กราฟ3แท่งที่เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมองแค่มุมแคบคือการจ่ายเงินให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยไม่ใช่ แต่มันเป็นการสนับสนุนให้คนทำงานด้วยนะครับเราใช้คือคนที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยก็ต้องมีการแสดงรายได้ต้องมีการทำงานต้องมีการอะไรคือ
คือ มีรายได้ก็แปลว่าเขาต้องทำงานน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคุณอาจจะมีรายได้แค่เดือนละ 2,000 ก็ได้
ใช่รัฐก็ชดเชยในส่วนที่มีความจำเป็นไปนะครับแต่ส่วนความชันของกราฟมันจะแบ่งกันเป็น3ช่วงช่วงแรกก็คือคนที่มีรายได้น้อยจริงๆเนี่ยยิ่งทำเยอะยิ่งทำงานเยอะยิ่งขยันเยอะคุณก็จะได้เงินเยอะ และในเข้าไปสู่จุดหนึ่งก็จะเป็นคงที่ และถ้าเลยจากจุดนั้นก็จะเป็นค่อยๆได้รับเงินชดเชยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะกราฟเป็นอย่างนั้นทีนี้ก็มันจะเป็นการกระตุ้นเราใช้คำว่าเงินโอนคนขยันในลักษณะแบบนั้น
เงินโอนคนขยัน
ก็คือในลักษณะว่า
คือคนที่ไม่ได้ทำงานก็จะไม่ได้เข้าระบบนี้ถูกไหม
ไม่ได้ทำงานคุณก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้เสร็จก็ไม่มีการรับรู้รายได้นะฮะก็ต้องมีงานทำต้อง
เพราะฉะนั้น ระบบของประเทศเรื่องภาษีก็คือตอนนี้นะทุก จริงๆมันเป็นแล้ว
ครับ
ก็คือคนจ่ายเงินจะต้องแจ้งด้วย
ใช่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 
ถูกไหมฮะ และอนาคตมันก็จะทำให้ทุกคนที่มีรายได้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
แจ้งภาษีแจ้งระบบหมดเลย
ครับ
แล้ว
เราอยากเห็นระบบนั้นที่คนส่วนใหญ่รัฐเห็นความรวยความจนของคนรายได้ของคนในเมื่อรัฐจะได้เข้าไปช่วยได้ตรงจุดมากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจว่าคุณเข้ามาอะไรต่างๆรัฐก็ดูแลเสร็จคุณมีรายได้เกินขึ้นไปถึงระดับหนึ่งระดับหนึ่งก็พ้นจากสิ่งที่รัฐจะต้องดูแล
เงินโอนคนขยันคืออะไรคนขยันคือยิ่งขยันยิ่งยังไง
ก็ทำงานเยอะก็กราฟในช่วงแรกฮะมันจะเป็นกราฟชันขึ้นทำงานเยอะทำงานเยอะก็จะได้เงินเยอะขึ้นทำงานเยอะขึ้นก็จะได้เงินเป็นสัดส่วนของรายได้เพิ่มขึ้น
ไม่มันน้องไปเข้าใจไหม
สมมติมีรายได้100บาทนะฮะต่อเดือนคุณก็จะได้ชดเชยไป
ค่ะ
สมมติเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันสมมติ 5% ก็เป็น 5นะครับสมมติเป็น200ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 300 ก็จะเพิ่มกราฟชันขึ้น
อ๋อกราฟในที่นี้คือกราฟที่รัฐบาลต้องมาชดเชย
ใช่
มันจะชันขึ้นไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่า
เรทมันจะชันขึ้น
เข้าใจอันนี้คือกลุ่มคนที่จะได้เงินคืน
ๆค่ะ
กลุ่มคนกลุ่ม
ไม่ใช่เรียกว่าเงินโอนช่วยเหลือ
ใช่กลุ่มคน
แต่ว่าคนที่ถึงจุดที่เสียภาษีเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็จะเข้าสู่ระบบภาษีปกติ
คือรายได้ถึงเกณฑ์ปุ๊บเขาจะเป็นกรณีเขาเสียภาษีไปละ
ใช่ถูกต้อง
คุณเผ่าภูมิกำลังพูดถึงในทางตรงกันข้าม ปัจจุบันคนเหล่านี้อยู่นอกระบบ
ใช่
หรืออยู่ในระบบแต่ไม่ต้องจ่ายภาษี
ใช่และมีรายได้น้อย
คือมีรายได้แหละแต่มันไม่พอต้องจ่ายภาษี
ครับ
ต่อไปเอาเข้ามาในระบบให้หมดเลยแล้วคุณยิ่งทำงานมากก็จะเป็นการ โอนเงินจากรัฐให้คุณ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันคือระบบที่เรียกว่าเงินโอนคนขยัน
ภาษีคืนไปให้ประชาชนคนที่มีรายได้ไม่ถึงนะครับประมาณนั้น
ก็คือเกณฑ์ คนควรจะมีรายได้สักเท่าไหร่ที่พอจะอยู่ได้ อย่างนั้นใช่ไหม
เบื้องต้นผมยังไม่อยากใช้เกณฑ์นั้นนะฮะอยากจะใช้เกณฑ์ที่มันไปเชื่อมกับคนที่จ่ายภาษี
อืม
มากกว่าแต่ก็ขอดูภาระทางงบประมาณนิดนึงให้เหมาะสมนิดนึง
อันนี้จะเป็นการปฏิรูประบบภาษีบุคคลของประเทศเลยนะ
ใช่ถูกต้องแล้วเราอยากเห็นภาวะที่เนี่ยรัฐมีข้อมูลของคนอ่ะมันสำคัญ
อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นการไปช่วยเรื่องของความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับ
อืมอืม
มันก็จะได้ตรงจุดมากขึ้น
อ่า
โจทย์คือการใช้งบประมาณให้ตรงจุดตรงนี้สำคัญ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น นี่คือคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ลุ้นไหมจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกรอบ
<laughs> เรื่องของอนาคตครับ ร้องเพลงดีกว่า
ฮะ
<laughs> เปลี่ยนเรื่อง
ฮะ
ร้องเพลงดี
ไม่เขินไหมทุกวันนี้เขินไหม
เรื่อง
เวลาใครทักไหนพายุกระแทกกระแทกกระแทก
ก็เป็นสิ่งที่ต้องรับครับเป็นสิ่งที่ต้องรับเราก็ต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนจริงๆนะฮะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เราก็ต้องรับ
เออ อืม
ไม่ได้อะไร
ว่าไม่เถียง
ก็เราเปลี่ยนจริงๆแต่ก็อยากให้
แต่โดยฐานของเหตุผลอย่างที่ไล่มา
ใช่แต่ก็อยากให้ท่านฟังเหตุผลของเราบ้างนะครับแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็น้อมรับครับ
อืม อืม